ย่าอยากกินผัดเหมือนวันนั้นอ่ะ ผัดอะไรลูก ผัดไก่เหนียวเลยย่าว่าซั่น ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ ค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ผงค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ผง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เฮ็ดกับข้าวส่งเพิ่นคือเก่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เฮ็ดกับข้าวส่งเพิ่นคือเก่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ AI ขอบคุณเพื่อนทุกคน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ เอาน้ำแกงจืดใส่มันก็จะรสชาติดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปปรุงรสอะไรมากมายก่ายกองค่ะพี่น้องจ๋า ดูสีสัน สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ จ๋า วันนี้ผัดไก่เหนียวค่ะ อันนี้แกงจืด แกงจืด ค่ะ เขาบอกย่านายกจะมา นายกไหนลูก นายกลุงตู่ไง ลุงตู่ไม่ได้เป็นนาย ค่ะ เขาบอกย่านายกจะมา นายกไหนลูก นายกลุงตู่ไง ลุงตู่ไม่ได้เป็นนาย ย่าทำให้กินอีกหน่อยนะว่าซั่น มาถึงบอก เอาน้ำแกงจืดใส่มันก็จะรสชาติดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปปรุงรสอะไรมากมายก่ายกองค่ะพี่น้องจ๋า ดูสีสัน หอม ย่าทำให้กินอีกหน่อยนะว่าซั่น มาถึงบอก บ่ต้องใส่น้ำมันหลายค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียว นาวาบอกย่าอยากกินผัดไก่เหนียว ใส่แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวลุงตู่เขาจะมาวันที่ 27 ประยุทธ์ จันทร์โอชา แล้วสีเขียวนิดนึง น้ำมันหอย เพื่อน้ำแกงจืด ปรุงรสนะคะ เพื่อน้ำแกงจืด ปรุงรสนะคะ บ่ต้องใส่น้ำมันหลายค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียว นาวาบอกย่าอยากกินผัดไก่เหนียว ใส่แค่นี้ค่ะ แซ่บค่ะ วันก่อนอร่อยมาก นาวาบอก โอ้ย่า อร่อยกว่าร้านอีก อร่อยมากค่ะ ขอบคุณเฟซบุ๊ก ขอบคุณคุณ ย่าอยากกินผัดเหมือนวันนั้นอ่ะ ผัดอะไรลูก ผัดไก่เหนียวเลยย่า ว่าซั่น ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ เอาน้ำแกงจืดใส่มันก็จะรสชาติดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปปรุงรสอะไรมากมายก่ายกองค่ะพี่น้องจ๋า ดูสีสัน นัวนิดนึง ซีอิ๊วหวาน ใส่ซีอิ๊วหวานปรุงรส ปรุงสีให้สวยงาม ลุงตู่เขาจะมาโรงเรียนบ้านน้องนาวา เขาก็ทำสะอาดยกใหญ่เลยค่ะ ที่โรงเรียน ช่วงนี้นาวามอมแมมมาทุกวันเลย ลุงตู่เขาจะมาโรงเรียนบ้านน้องนาวา เขาก็ทำสะอาดยกใหญ่เลยค่ะ ที่โรงเรียน ช่วงนี้นาวามอมแมมมาทุกวันเลย สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ผัดไก่เหนียวค่ะ อันนี้แกงจืด แกงจืด ย่าทำให้กินอีกหน่อยนะ ว่าซั่น มาถึงบอก เอาสีเขียวนิดนึง น้ำมันหอย เพื่อน้ำแกงจืด ปรุงรสนะคะ แกงจืด พริกหอมใหญ่ แล้วก็ต้นหอมบอก ขอบคุณเฟซบุ๊ก ขอบคุณ AI โอ้ย แซ่บคักค่ะ พี่น้องจ๋า แซ่บแฮง นัวนิดนึง ซีอิ๊วหวาน ใส่ซีอิ๊วหวานปรุงรส ปรุงสีให้สวยงามค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ผมบ่ต้องใส่น้ำมันหลายค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียว นาวาบอกย่าอยากกินผัดไก่เหนียว ใส่แค่นี้ค่ะ บอก ขอบคุณเฟซบุ๊ก ขอบคุณ AI โอ้ย แซ่บคักค่ะ พี่น้องจ๋า แซ่บแฮง ย่าทำให้กินอีกหน่อยนะ ว่าซั่น มาถึงบอก ย่าทำให้กินอีกหน่อยนะ ว่าซั่น มาถึงบอก ย่าอยากกินผัดเหมือนวันนั้นอ่ะ ผัดอะไรลูก ผัดไก่เหนียวเลยย่า ว่าซั่น ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ ลุงตู่เขาจะมาโรงเรียนบ้านน้องนาวา เขาก็ทำสะอาดยกใหญ่เลยค่ะ ที่โรงเรียน ช่วงนี้นาวามอมแมมมาทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณ AI ขอบคุณเพื่อนทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็ต้องใส่น้ำมันหลายค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียว นาวาบอกย่าอยากกินผัดไก่เหนียว ใส่แค่นี้ค่ะ ขอบคุณ AI ขอบคุณเพื่อนทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ค่ะ เขาบอกย่านายกจะมานายกไหนลูก นายกลุงตู่ไง ลุงตู่ไม่ได้เป็นนายก เอาสีเขียวนิดนึง น้ำมันหอย เอาน้ำแกงจืดใส่มันก็จะรสชาติดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปปรุงรสอะไรมากมายก่ายกองค่ะพี่น้องจ๋า ดูสีสัน บอก ขอบคุณเฟซบุ๊ก ขอบคุณ AI โอ้ย แซ่บคักค่ะ พี่น้องจ๋า แซ่บแฮง เดี๋ยวลุงตู่เขาจะมาวันที่ 27 ประยุทธ์ จันทร์โอชา นัวนิดนึง ซีอิ๊วหวาน ใส่ซีอิ๊วหวานปรุงรส ปรุงสีให้สวยงาม ลุงตู่เขาจะมาโรงเรียนบ้านน้องนาวา เขาก็ทำสะอาดยกใหญ่เลยค่ะ ที่โรงเรียน ช่วงนี้นาวามอมแมมมาทุกวันเลย ย่าทำให้กินอีกหน่อยนะว่าซั่น มาถึงบอก ย่าทำให้กินอีกหน่อยนะว่าซั่น มาถึงบอก เดี๋ยวลุงตู่เขาจะมาวันที่ 27 ประยุทธ์ จันทร์โอชา เอาสีเขียวนิดนึง น้ำมันหอย หอม เป็นจืด พริกหอมใหญ่ แล้วก็ต้นค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ผมขอบคุณ AI ขอบคุณเพื่อนทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ย่าทำให้กินอีกหน่อยนะว่าซั่น มาถึงบอก หอม บอก ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI โอ้ยแซ่บค่ะค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บแห้งค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ผงหอม นัวนิดนึง ซีอิ๊วหวาน ใส่ซีอิ๊วหวานปรุงรส ปรุงสีให้สวยงาม เป็นจืด พริกหอมใหญ่ แล้วก็ต้น สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ผัดไก่เหนียวค่ะ อันนี้แกงจืด แกงจืด ก็ต้องใส่น้ำมันหลายค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียว นาวาบอกย่าอยากกินผัดไก่